นี่จะพามาดู ตู้อบตัวนะครับ มาดูตัวตัดต่อที่เราทำขึ้นนะครับ อันนี้ต่อเบรกเกอร์แล้ว อันนี้เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิครับ แล้วก็จะ ควบคุมอุณหภูมิสวิงอยู่ที่ 43 ถึง 44 องศาครับผม ไม่เกิน 45 ครับ อันนี้เป็นด้านในครับผม อันนี้เป็นด้านในครับ จะมีหม้อต้ม มีเก้าอี้ นั่งครับ มีระฆัง นี่นะครับ นี่เป็นซิปรูด อันนี้จะหยุดการทำงานอยู่นะครับ ก็จะประมาณ 42 ครับ ถึงจะเริ่มทำงานใหม่ ก็จะจ่ายไฟ จะจ่ายไฟไปให้ หม้อต้มนะครับ